สวัสดีครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาทักทายกันหน่อยครับ มาทักทายกันวันออกพรรษานะคะทุกคน สวัสดีวันพระใหญ่ด้วยนะคะ แม่แม่ FC ไปทำบุญมาไหมครับ วันนี้แม่แพนด้าไปทำบุญกลับมาสองวัดค่ะทุกคน เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ เอาบุญมาฝาก FC พี่แพนด้าทุกคนด้วย เอาบุญมาฝากพี่แพนด้าด้วยเนาะ โอ้โหทุกคนนี่จะบอกว่า ยิงยาวเลยคนเดียวทุกคนดูที่นอนดิดูดิดูดิคะสบายไหมน้องดิ ครับโอ้สบายไหม บายโอ้ยสบายจังเลย ไม่ให้ใครนอนด้วยเลยเหรอลูกเหรอเหรอ พี่ด้านอนคนเดียวเลยนะคะ ทุกคนนี่นอนคนเดียวเลยพี่ด้านอนคนเดียวเลยวันนี้ น้องไม่กวนใช่ไหมครับเพิ่งกินข้าวอิ่มค่ะทุกคน น้องไม่กวนใช่ไหม ไม่โอ้ไม่อุ้ยน่ารักจังเลยลูก น้องอยู่ครบไหมลูก น้องอยู่กันครบไหมครับ โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลยมั้งนี่ <laughs> ดูทุกคนดูเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อย ดูน้องซนอ่ะ ดูน้องที่กับซานต้า แพนด้าแพนด้าแพนด้า FC พี่ด้าเขาถามว่าแพนด้าฝันบ้างยัง ฮะ ด้า พูดดังๆ ฝันยัง ยัง เขาถามว่าใกล้แล้วนะ พี่ด้าฝันยัง คุยเก่งเก่งค่ะทุกคนวันนี้คุยเก่งมากเลยค่ะ เนี่ย วันนี้คุยเก่ง แพนด้าดูง่ายนะคะ ทุกคนเวลานางสบายกับไม่สบายเนี่ย ดูง่ายง่ายค่ะ ไม่สบายนี่นอนซม อันนี้คือนอนไปบ่นไปได้เนี่ย จะแกล้งหลับกลัวแม่ถามนู่นถามนี่นางก็จะแกล้งหลับค่ะทุกคน นี่ ตาใสแป๋วเลยเมื่อกี้ค่ะ พอแม่ถือกล้องมาแค่นั้นแหละค่ะทุกคนพี่ด้า <laughs> เห็นไหมคะทุกคน นี่ยังไม่ต้องคุย เดี๋ยวแม่คุยกับพี่มะดีกว่า ทุกคนไปเดี๋ยวแม่จะไปคุยกับพี่มะนะครับ ไปแล้วนะ ให้ไปคุยกับพี่มะไหม นะ คุยกับพี่มะนะได้ <laughs> มา ว้ยทุกคนดูพี่ม้าทำอะไรคะทุกคน ทุกคนดูพี่ม้า โอ้โหพี่ม้าอลางชางเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้โหพี่ม้าอลางชางเลย มา <laughs> กินข้าวเพิ่งอิ่มนะคะ ทุกคนอุ้ยดูขี้ตาที่ลูกวันนี้ยังไม่ได้เช็ดตาให้ลูก <laughs> วันนี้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  โอ้ยดูขี้ตาที่พี่ม้า ขอโทษนะคะทุกคน ดูดิอุ้ย ขอหนวดได้ไหมเนี่ยหนวดยาวๆเนี่ยขอได้ปะ โอ้ยทุกคนดูพี่ม้าสิคะทุกคนพี่ม้านี่นางเป็นแมว แต่รู้มากโอ้ยมาดูให้ครบทุกคนเลยนะคะ น้องที่คนสวยทักทายทุกคนขณะที่แม่คุยกับคนอื่นนะคะทุกคนดูมีคนคอยื่นคอยาวเลยนะคะทุกคนนี่เราจะไม่โฟกัสตรงเขานะคะทุกคนดูเอาเองละกันนี่คุยกับพี่ม้าเนาะน้องม้าเนาะเนาะ น่ะเห็นไหมคะทุกคนไม่ให้คุยทีเวลาแม่คุยกับตัวเองตัวเองก็ไม่คุยกับแม่เลยใช่ไหม นะ หิมะ หิมะ คุยกับพี่ม้าเนาะเนาะ ดูสิคะนี่แม่คุยกับพี่ม้าอยู่นะคะทุกคนคอยื่นคอยาวเลยค่ะดู เขา ทีเราคุยด้วยเราลองหันกล้องไปจริงๆจังๆสิคะนี่แม่แกล้งไม่หันหน้าไปหาพี่ด้านะคะทุกคนแม่แค่เบงกล้องเฉยๆนะคะทุกคนนี่ดูพี่ด้าสิคะทุกคนคอจะหักแล้วนะคะดูดิ <laughs> รู้มาก รู้มาก น่ะ รู้มากที่หนึ่ง ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ปากแหลมซานต้าสวัสดีครับก่อนแม่คุยกับน้องแป๊บนึงนะนะ นะ คุยกับน้องแป๊บนึงซานต้า ซานต้า เดี๋ยวคุยกับน้องอลิสด้วยทุกค่ะทุกคนอยู่กันครบทุกคนก๋วยจั๊บอยู่บนหลังตู้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยคุยกับก๋วยจั๊บนะคะให้เห็นทุกคนเลยอันนี้น้องพี่ด้า น้องพี่ด้าซานต้า ซานต้ากับน้องอลิส เวลาแม่คุยกับคนอื่น เวลาแม่คุยกับน้องก็จะมีคนแอบดูแม่อย่างนี้แหละค่ะทุกคน แม่แกล้งเมิน แกล้งเมินแพนด้า นี่ตื้อ <laughs> นี่งอนแล้วทุกคน เป็นไง ทุกคนเชื่อเรื่องแมวงอนไหมงอนแล้วค่ะ โอ้โอ้ไม่งอนไม่งอนนะคะโอ้ทุกคนดู ทุกคนดูแมวงอน <laughs> ทุกคนดูเอาเองแล้วกันทุกคนว่าแมวงอนมีจริงไหมดูเอา อ่ะ น่ะเห็นไหมคะ นี่ นี่ งอน โอ้แม่ไม่คุยกับใครแล้วแม่คุยกับพี่ด้าคนเดียวเนาะเนาะ เออคุยกับพี่ด้าคนเดียว ใครเห็นแมวงอนไหมคะทุกคนมาดูเร็วมาดูเลยเนี่ย โอ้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 คุยกับพี่ด้าคนเดียวเนาะเนาะ เออ โอ้คุยกับพี่ด้าคนเดียวก็ได้ค่ะทุกคน โอ้ไม่งอนไม่งอนนะลูกนะนะนะ งอนโอ้ยงอนตาเอ๋ น่ะน่ะน่ะโอ้ยไม่งอนหรอกนี่ เอ้ย เธอรู้มากอ่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวง้อก่อนนะ นะ เดี๋ยวมันไม่บอกหวย ไอ้หมามันไม่บอกหวยแม่ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดูความขี้บ่นมาดูความน่ารักมาดูความวุ่นวายของครอบครัวแพนด้านะคะทุกคนฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคนเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีดีๆเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ